ฮัลโหลเจ้าโจสวัสดีวัยรุ่น FC Online ทุกคนอยู่ผมจอนนะครับ วันนี้ หลังจาก patch อัปเดต Next Field 10 นะครับ ได้เพิ่ม feature เรื่องของการเลี้ยงบอลแบบใหม่เข้ามาด้วย วันนี้ก็เลยจะมาให้ดูกันนะว่ามันต่างจากเลี้ยงบอลปกติยังไงนะครับ การเลี้ยงบอลแบบใหม่นะหรือว่าที่เขาพูดกันนะเรียกกันเนี่ยว่า Control Sprint นะครับ มันคือการเลี้ยงบอลแบบกึ่งกลางระหว่างการเลี้ยงบอลแบบปกติ ก็คือการเลี้ยงบอลแบบใช้แค่ปุ่มทิศทางหรือว่า analog ซ้ายนั่นแหละครับ แต่ทว่ามันก็จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะอย่างกับการเลี้ยงบอลแบบกดปุ่มวิ่งนะครับ แต่ก็จะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ มันจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง 2 อย่างนี้นะครับ คือมันจะเลี้ยงติดเท้าควบคุมทิศทางได้ไปพร้อมกับการเคลื่อนไหวที่เร็วขึ้นนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่ลื่นไหลอย่างกะไถสเก็ตเลยทีเดียวนะครับ ก็มาให้ดูจังหวะป๊อกบาร์จังหวะนี้นิดนึงครับ อันนี้น่าจะชัดสุดแล้วนะครับ นี่ครับผม โอ้โห ป๊อกบาร์ยังลื่นไหลนะครับ ก็สำหรับส่วนวิธีการกดมันก็โคตรง่ายเลยครับผม นั่นคือการกดปุ่มยิงลูกปั่นในขณะที่เลี้ยงบอลนั่นเองนะครับ มันจะเพิ่มความเร็วนะ พร้อมกับ การเลี้ยงบอลแบบติดเท้านะครับ แต่มันก็จะไม่ได้เร็วถึงกับแบบว่าเหมือนเรากดปุ่มวิ่งนะครับผม ก็จะออกมาในรูปแบบลักษณะประมาณนี้แหละครับ และให้เห็นแบบชัดเจนนะครับ ผมตัดภาพมาให้ดูเลยนะ ระหว่างการเลี้ยงบอลปกติ หรือว่าใช้อนาล็อกซ้ายเนี่ย กับการเลี้ยงบอลแบบกดยิงปั่นค้างไว้หรือ Control Sprint แบบใหม่เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ความเร็วนี้มันต่างกันแบบ ดูดิ คือมันเลี้ยงบอลติดเท้าด้วยแล้วไปข้างหน้าได้เร็วด้วยนะครับ มันก็ น่าเล่นอยู่นะ ใน สถานการณ์ที่แบบ เราอยากจะเปลี่ยน speed นะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็น feature หรือว่าลูกเล่นใหม่ครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาและทำให้อาจจะมีมิตินะครับในการเข้าทำได้ หลากหลายขึ้นนะครับผม และพามาดูการตั้งค่าตรงนี้ตั้งค่าตัวช่วยนะครับ มันจะมีเมนูข้างล่างเพิ่มเข้ามานะ กับการควบคุมการวิ่งนะครับผม มันจะเพิ่มมี Type 1 Type 2นะครับ ก็สำหรับใครที่เลือกเป็น Type 1นะครับ ในระหว่างที่เรากด Control Sprint นะ ก็คือปุ่มยิงลูกปั่นค้างไว้เนี่ย เราเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเนี่ย แล้วเรากดยิงพร้อมกับการกดปุ่มนี้ค้างไว้เนี่ย มันจะกลายเป็นการยิงปั่น ใช่ครับ มันคือปุ่มเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกนะครับ เป็น Type 2นะครับ Type 2เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนี้ค้างไว้แล้วลากไปยิง โดยที่ไม่ปล่อยปุ่มนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นท่ายิงแบบใหม่นะ คือมันจะยิงแบบ เน้นหลังเท้านิดนึงนะ เน้นแรงนิดนึง มันจะไม่เป็นการปั่นโค้งๆนะครับผม คือท่ายิงมันจะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ Type 2แล้วอยากยิงปั่นโค้งๆ เราต้องปล่อยปุ่มครั้งหนึ่งแล้วก็กดใหม่แล้วก็กดยิงนะครับ มันถึงจะกลายเป็นการยิงปั่นแบบปกตินั่นเองนะครับ นี่ก็ถูกเพิ่มเข้ามานะ ให้เราเลือกใช้นะครับ ก็เพื่อนๆถนัดแบบไหนก็ลองใช้กันดูครับ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับการเปิดปาดป้อนนะจากด้านข้างนะครับ มันมีผลด้วยนะครับสำหรับการเลือก Type 1 Type 2เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเลือก Type 1นะครับผม มันก็จะเหมือนเดิมนะฮะ เคยเปิดปาดเลียดยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็กดค้างไว้เลยในขณะวิ่งแล้วก็เปิดนะ มันก็จะเป็นการกระแทกบอลเข้าไปหรือว่าเป็นการเปิดยัดเข้ามาแบบเลียดๆนะ อย่างที่เราเคยเปิดเลยนะเหมือน patch เก่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเลือกเป็น Type 2 แล้วกดปุ่มเนี้ยเลี้ยงบอลมาจากด้านข้างเนี่ยแล้วเปิดไปโดยไม่ปล่อยปุ่มอ่ะมันก็จะเป็นแบบเบาๆแปลกๆหรือบางทีมันก็จะเป็นแบบว่าโด่งแบบแปลกๆนะมันก็จะเป็นแบบเหมือนการจ่ายแบบใหม่ไปเลยซึ่งก็ผมก็ยังไม่ชินนะผมก็ใช้เป็นไทป์1ไปก่อนเพราะว่ามันชินแบบการเปิดเลียดอะไรแบบ ไม่ต้องปล่อยปุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเล่นไปไทป์2มันต้องปล่อยปุ่มทีนึงนะถ้าอยากได้แบบเปิดเลียดแบบเดิมนะครับผมก็ลองเลือกใช้กันดูเอาตามที่ถนัดแล้วกันนะส่วนตัวผมก็ตอนนี้ใช้เป็นแบบไทป์1อยู่เพราะว่ามันก็แบบคุ้นเคยนะแบบเดิมๆดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีมาแชร์กันประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนแบบว่ามีทริคหรือว่าการใช้งานเรื่องของการควบคุมบอลแบบไทป์1ไทป์2เพิ่มเติมอะไรยังไงคอมเมนต์แชร์กันไว้ด้านล่างได้นะครับผมเนี่ยรู้แบบมาแค่นี้นะครับยังแบบว่ายังไม่คุ้นชินยังไม่แบบ ไม่โปรนะยังไม่เซียนเลยนะครับแต่ก็เอามาแชร์กันก่อนนะเผื่อใครที่แบบว่ากำลังตามหาข้อมูลส่วนนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปแล้วฮะสวัสดีบาย